ผมจะอยู่ในเซิร์ฟจนกว่าจะเหลือผมเป็นคนสุดท้าย จะเป็นยังไงก็รับชมกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จุกกู
เฮ้ยเหี้ย อุ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
แกแกหวัดดี
สวัสดีครับผม
หวัดดีหวัดดีหวัดดี เอ้ยพี่คนนี้จำหนูได้ปะพี่แว่น
จำได้ครับจำได้ครับ
หนูไปทำรถพี่ระเบิดอะ
ไม่ไม่เป็นไรครับเงินเงินเหลือไม่เป็นไรครับแค่พันห้า
เย้ เลยเกิน มิ้นรอกูกูงอนเด้อแค่นั้นแหละเฮีย กูไม่เล่นกับมึงอ่ะอีสัตว์
ตึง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 ไปรับคนอีก
มิ้นมิ้นกดผิดมิ้น กดเยอะกดผิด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 
เปิดเพลงนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่คนเริ่มเหลือน้อยนะ เจอกันจุกกู ตอนนี้ก็คนเหลือ ประมาณห้าคนนะ เหลือห้าคนละ ใกล้แหละ ใกล้หมดละ
เหลือแค่ห้าคนแล้ว
<laughs> ทำทำอะไรกันวะเนี่ย จะหลุด ตอนนี้ก็เหลือประมาณสี่คนนะพวกน้องเขาก็จะไปนอนแล้วเนี่ย
เราไปนอนเถอะ
ก็ใกล้แหละ
ไปนอนกันเถอะ
ใกล้เหลือแล้ว เฮ้ย อะไรอะ
ไปกันเถอะ
เอ้า
อีด้าเหี้ยฝันดีครับผม
โอเค ฝันดีครับผม บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ทั้งเซิร์ฟก็เหลืออยู่สองคนนะ ก็เหลืออีกคนนึง คนนึงเขายืน ยืนนิ่งๆ ไม่รู้ว่ายืนทำไม เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ คนนึงคือคนนี้ ตอนนี้ก็เวลาจะสามทุ่มตีสามแล้วนะ พูดผิด ก็เขาก็ยังไม่ไปไหนนะ ก็ผมก็จะยืนอยู่นี่แหละ จนกว่าเขาจะออก โอ้โห ตอนนี้ก็เหลือผมคนเดียวในเซิร์ฟนะ ผมรอโคตรนานกว่าเขาจะออก ไม่รู้เขายืนทำอะไรอะ โอ้เหนื่อยจัด โห ตอนนี้ก็เหลือเราคนเดียวในเซิร์ฟ บอกเลยว่าตอนนี้เป็นเวลาแบบตีสามกว่า แล้วซึ่งในเซิร์ฟแบบเงียบมากทุกคน คือมันแบบมันไม่ชินอะปกติจะมีคนแบบมายิงกันด่ากัน เดี๋ยวผมก็จะพาขี่ขี่รถเล่นนะ ขี่รถดู ว่าแบบพอแบบในเมืองไม่มีคนมันเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าตอนนี้แบบมันดูหลอนๆไงไม่รู้ <laughs> มันหลอนจริง คิดไปเองมั้ง
Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say, but everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who will stay. Oh, in this world, it's just us.
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน เมื่อกี้ผมเจอตัวอะไรไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้อ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นเห็นจริงๆ นี่นี่มันมันมาแถวทางเนี้ยไม่รู้ไปไหนละ
Nice.
เดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค ตรงนี้แล้วกัน แล้วเพื่อแบบ เอ เอฟ เค ดูแล้วรอดูว่าแบบมันมีคนเข้าเซิร์ฟมาไหม ก็ อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมไปนอน นอนรอ นอนดูหาอะไรดูรอ ถ้าไม่มีก็ ค่อยว่ากันใหม่ ง่วง
It's not the same as it was in this world. It's just us. You know it's not the same as it was, as it was, as it was. You know it's not the same. Answer the phone, Harry, you're no good alone. Why are you sitting home on the floor? What kind of pills are you on?
ทุกคนเดี๋ยวผมไปนอนแล้วนะ ตอนนี้มันดึกมาก ผมไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าจิ๊กโก้ แป๊บนึง
Just want you know that you will. Oh,
ไม่ไงสัส กระเด็นไปดิโง่
it's just us.
เดี๋ยวผมตามยิงมันดิไอ้เหี้ย มันยิงผมสองรอบผมก็ต้องยิงกลับอีกรอบนึง
In this world,
ผมเอาแม่งตรงนี้เลยไอ้เหี้ย
it's just us.
ครับ
You know it's not the same as it was.
เอามันเลย